พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ๊ตท่าอิฐนะครับผมและนี่คือรายการบันทึกแต้มเซียนนะครับ บันทึกแต้มเซียนครั้งนี้นะครับผมก็เป็นขุนทองคำครั้งที่ 4 แล้วนะครับผมให้ชมกันในวันนี้นะครับผมบางคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าทำไมผมไม่ได้เอาขุนทองคำครั้งที่ 3 มานะฮะข้ามไปเป็นครั้งที่ 4 เลยนะครับผมนั่นก็เพราะว่าจำนวนเกมนะครับผมค่อนข้างเยอะมากนะครับผมเลยทำการคัดที่น่าสนใจขึ้นมาให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับผมซึ่ง คู่นี้เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับผมจะอยากจะนำเสนอให้ชมเกมนี้กันนะครับผมเกมนี้เป็นของใครนะครับผมแน่นอนครับผมว่าเป็นคู่บิ๊กแมตช์นะฮะเป็นคู่หยุดโลกอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวเชียวเลยนะครับผมเป็นคู่หยุดโลกเลยนะครับคู่นี้นะครับ เป็นท่านอาจารย์เซียนป่องนะครับที่รู้กันอยู่นะครับผมในตำนานนะฮะและ ท่านอาจารย์เซียนหนูทองนะครับผมโอ้โหเซียนป่องพบกับเซียนหนูทองนั่นเองนะครับเป็นคู่ที่น่าดูมากนะครับคู่นี้นะครับก็เป็น พบกันที่ขุนทองคำครั้งที่ 4นะครับผมเป็น ยุคแรกๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยว ไปรับชมกันนะครับผมว่าเซียนหนูทองนี่จะ เดินเป็นยังไงบ้างนะครับผมหลังจากที่ชมเกมอาจารย์เซียนป่องกันมาเยอะแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะครับผมเซียนป่องนะครับหมากสีขาวนะครับเซียนหนูทองหมากสีดำครับผมไปชมกันเลยฮะ ครับเริ่มแล้วนะครับผมเซียนป่องเดินโคนนะครับคอ2นะครับนะเซียนหนูทองนะครับเดินเม็ดครับผม เซียนป่องเดินเม็ดครับเซียนหนูทองเดินโคนนะครับสังเกตนะฮะ การขึ้นการอะไรจะคล้ายๆกันเลยนะครับ <coughs> นี่เป็นระดับแบบเซียน ที่ในตำนานเลยนะครับผมคู่นี้นะฮะต้องค่อยๆศึกษาแต้มกันไว้ให้ดีนะครับ เอาแล้วครับผมก็เปิดเป็น เบี้ยนะครับทั้งสองตัวนี้ก็จะค่อนข้างเห็นกันพบกันบ่อยนะฮะเบี้ยทั้งสองตัวนี้นะครับฝ่ายขาวก็จะเล่นม้าโยงขวานะครับฝ่ายดำก็ดักเบี้ยไว้นะครับ ครับผมเซียนป่องเปิดเรียบๆครับ ก็เซียนป่องนะครับก็จะเป็น เจ้าตำรับอยู่แล้วนะครับผมก็จะเล่นม้าโยงขวานะฮะแน่นอนนะครับ 100% เลยด้วยซ้ำนะครับเท่าที่เห็นนะฮะ ก็แทบไม่ต้องเดาเลยนะครับ และตอนนี้นะครับเปิดเบี้ยคอ5มาแล้วก็แสดงว่า เซียนหนูทองนะครับก็เล่นโยงขวาเหมือนกันนั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับม้าโยงขวาชนกับม้าโยงขวาแล้วนะครับเป็นยังไงไปชมนะครับ ก็ต่างฝ่ายต่างค่อยๆขึ้นนะครับทีละตัวนะครับ เห็นไหมฮะจากลักษณะนะครับเกมนะครับที่เดินกันมานี่จะขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะต้องไปชมกันช่วงแปรขบวนนะ เห็นไหมตั้งทรงเหมือนเปรียบเลยนะครับ <coughs> เอาแล้วครับตอนนี้นะฮะเซียนหนูทองนะครับเลือกที่จะเป็นโคนนะครับที่อยู่ใต้เม็ดนะครับเป็นโคนเทียมเม็ดนั่นเองนะครับ และเซียนป่องก็เดินเหมือนกันเลยนะครับผม นี่เป็นเกมยุคขุนทองคำนะก็จะเดินรูปทรงนี้นะครับก็ จะค่อนข้างพบเห็นเลยแหละนะครับในยุคขุนทองคำนะครับ เอาแล้วครับผมและแต้มนี้นะเป็นแต้ม เรียกว่าเบี้ยบ่อพางนั่นเองนะครับผมเป็นแต้มของฝั่งอาจารย์เซียนป่องนะครับอาจารย์เซียนป่องก็เล่นค่อนข้างบ่อยนะครับแต้มนี้นะฮะก็เป็นแต้มที่ชิงจังหวะเดินเบี้ยก่อนนะครับเห็นสังเกตดีนะขุนยังไม่ได้เดินขึ้นนะครับแล้วแปรขบวนแล้วนี่คือจุดการแปรขบวนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้นะครับก็จะเป็นฝ่ายดำนะครับที่ว่าจะเลือกเดินแต้มไหนต่อนะครับเพราะว่าฝ่าย สีขาวนะครับเลือกที่จะบอกแล้วว่าแปรขบวนเป็น เบี้ยบ่อพางนะครับผมก็จะมีรูป การเดินการแก้แยกแตกต่างออกไปกันอีกเยอะเลยนะครับไปดูเซียนหนูทองครับว่าจะเดินเล่นกันยังไงนะครับเมื่อเจอเบี้ยบ่อพางนะครับ เอาละครับแทงลงมาเลยนะครับผมตามทรงนะฮะ และอาจารย์ป่องก็สูงเพื่อที่จะไล่ม้านะครับ ไล่ม้าตัวที่ผูกกับเบี้ยตัวนี้นะครับผม ฝ่ายดำนะครับเซียนหนูทองเลือกที่จะกินนะครับตัวที่ไล่ม้านะครับ เซียนป่องกินกลับเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไล่ม้าอีกทีนะครับ แต้มนี้ที่มีการกินออกข้างนอกแบบนี้นะครับผมยังไม่ถึงกับเสียเปรียบนะครับผมที่เรื่องของนอกในชัยยานะครับเพราะว่ายังมีทางโคนนะครับโคนเข้าไปในแท่นได้นะครับจังหวะนี้นะครับก็คือโคนขึ้นไปยืนได้ตาที่สูงนะครับเข้าแท่นไปนั่นเองนะฮะ และนะครับเซียนหนูทองฮะเลือกที่จะโยกม้าหนีไปโดยหนีไปจับเบี้ยนะครับจับเบี้ยตัวที่ไล่อยู่นะครับ และจังหวะนี้ต้องดูนะครับว่าเซียนป่องทำยังไงนะเซียนป่องใช้โคนผูกนะครับยอมสละเม็ดตัวนี้นะครับผมทิ้งไปหนึ่งตัวนะครับผมเพื่อที่จะเอาตำแหน่งให้ตัวเองได้พื้นที่กลางกระดานสูงนะครับ สังเกตดีๆว่าเซียนนะครับเซียนที่เล่นกันจะ ค่อนข้างยึดนะครับยึดตำแหน่งกันค่อนข้างดีนะครับผมก็จะเลือกเดินแบบยึดตำแหน่งมากกว่าที่จะ มานั่ง คำนวณว่าตัวหมากตัวไหนเล็กตัวหมากตัวไหนใหญ่นะเห็นจังหวะนี้ไหมฮะจังหวะนี้ก็เซียนป่องก็จะเลือกที่จะเสียเม็ดนะครับไม่เป็นไรแต่ว่าได้ตำแหน่งที่ดีกว่านะครับก็ค่อนข้างที่จะยอมนะเพื่อที่จะในอนาคต อาจจะได้เปรียบกว่านะครับอาจจะได้เม็ดคืนได้อะไรประมาณนี้นะครับผม เอาละครับและเซียนหนูทองเลือกที่จะกินเม็ดไปนะครับแต้มนี้ เอาละครับและตอนนี้นะครับผม ฝั่งเซียนป่องไม่มีเม็ดนะครับฝั่งเซียนหนูทองมีเม็ดนะครับผมแต่ฝั่งเซียนป่องเนี่ยได้แท่นจุดนี้นะครับผมแล้วก็ยืนสูงกว่านั่นเองนะครับเห็นไหมมีเบี้ยสูงตรงนี้ด้วยนะครับ เซียนหนูทองถอนม้านะครับไปที่คอ8เอาละครับแล้วฝังขุนขึ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับฝั่งเซียนป่องนะเดินแบบมาตรฐานนะครับผม และเซียนหนูทองนะครับขยับเรือมาที่ฉอ8ทีหนึ่งนะครับ เดินเบี้ยครับโดยอาจารย์เซียนป่องครับผม เบี้ย2ตัวนี้ก็ยังถือว่ามีประสิทธิภาพอยู่นะครับผมเพราะว่าในอนาคตสามารถแทงลอยตรงนี้แล้วเมื่อเบี้ยตัวนี้หายตัวนี้มันรอชะเง้อหงายอยู่นะครับมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นเม็ดได้นะครับผมก็ถือว่า ดีนะครับ ช่วงนี้นะครับของฝั่งเซียนป่องก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับผมแต้มที่กินออกไปข้างนอกนะฮะ และนะครับเซียนหนูทองนะครับรู้นะครับผมจึงถอนเม็ดนะครับมารับไว้ก่อนเลยนะครับผมรู้ว่าอาจจะฝั่งนี้นะครับอาจจะมีการตีกันนะครับ เซียนหนูทองถอนเม็ดมารับเลยนะฮะโอ้โหเป็นไงครับนี่คือตำแหน่งที่เซียนเดินกันนะครับ และเซียนป่องครับมานะครับผมเป็นม้าตัวที่เอามาเสริมนะฮะไว้แทงขึ้นไปได้นะฮะและตัวนี้ก็จะขาดด้วยนะครับ เป็นไงครับแอนโคนขึ้นมาเลยนะฮะสำหรับเซียนหนูทองนะครับผมเพราะว่าเม็ดมันขึ้นมามันเดี๋ยวมันเสียตำแหน่งนะแอนโคนรับไปเลยแล้วกันนะผูกเบี้ยตัวนี้ไปด้วยครับผม และเรือนะครับของฝั่งอาจารย์เซียนป่องนะครับมาที่ฉอหนึ่งนะครับ ถอยโคนหลบลงไปครับผมเห็นว่ายังไม่มีอะไรนะฮะก็น่าจะถอยโคนลงไปผูกอะไรกันให้แน่นๆก่อน และเซียนป่องนะครับยังไม่สามารถที่จะเอาม้ามาตะลุมและแทงอะไรตรงนี้ได้นะครับอาจจะเสียเปรียบได้ครับจึงถอนม้านะกลับไปก่อนนะครับ คือเดินกันยังไม่ผีผามมากนะฮะมีการคำนวณไว้ละเอียดนะตอนนี้กำลังดูเชิงกันอยู่นะ และเซียนป่องนะครับ ขยับเรือนะครับขึ้นมาทีนึงนะครับผมที่ฉอสองนะฮะเป็นแต้มที่เอาไว้กันคองขุนนะฮะหรือว่ากันตาลุกอะไรนี้ได้ด้วยนะครับผม กินตัดเข้ามาแล้วครับโดย เซียนหนูทองนะครับ แล้วเอาเรือนะครับมาป้วนเปี้ยนนะฮะมาก่อกวนนะครับผมสังเกตดีๆนะว่าเซียนหนูทองเนี่ย จะเดินไม่ยอมให้เข้าไปในรูปเกมของฝั่งสีขาวนะครับผมก็จะมีแต้มที่แบบว่ามีกวนใจลูกจุกจิกเยอะนะครับ ก็ทำให้เรือของเซียนป่องนะครับต้องดึงมาผูกเบี้ยสักหน่อยนะ และกลับไปนะครับมากวนใจเสร็จแล้วกลับไปนะครับให้เรือฝ่ายขาวหลุดตำแหน่งนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็น ตำแหน่งที่เอาไว้กวนใจนะครับเซียนป่องหลบขุนมาแล้วครับผมคิดว่าน่าจะเอาขุนนะครับมาเก็บในฝั่งขวามือนะครับผมเพราะว่าเห็นเรือลงมากวนได้นะครับ น่าจะใช่นะครับอ้าวแล้วเป็นไงครับแต้มนี้นะฮะ โอ้โหนะครับ คือผมเล่นเองผมยังไม่กล้าเลยนะฮะ โอ้โหแบบว่า นี่เป็นเกมการแข่งขันนะครับผมเป็นการแบบว่าแข่งขันกันอย่างจริงจังนะครับ และมีแต้มนะฮะลอยโคนนะครับลอยโคนโอ้โห คือ ด้วยสไตล์การเดินหมากของอาจารย์หนูทองนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นสายบุกนะครับสายบุกทะลวงนะครับผมก็ แบบว่าเป็นสายที่บุกหนักมากนะครับผมเป็นการเดินที่ค่อนข้างโหดนะฮะแล้วดูตำแหน่งนี้ครับผมคือตำแหน่งนี้ต้องเป็นคนที่คำนวณมาแล้วนะคำนวณมาอย่างดีแล้วเท่านั้นนะถึงจะเล่นได้นะเพราะว่า พลาดถึงแพ้เลยนะครับผมแต่มีข้อได้เปรียบในตำแหน่งนี้นิดหนึ่งนะคือถ้าเป็นแต้มส่วนใหญ่ผมคิดว่าไม่เจอนะฮะสำหรับการที่จะแอนโคนให้เบี้ยกินอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าในตำแหน่งนี้มันพอที่จะเล่นได้นิดหน่อยตรงที่ว่า ฝ่ายสีขาวนะครับเสียเม็ดไปแล้วนะฮะจำได้ไหมครับฝ่ายสีขาวหรือว่าเซียนป่องเสียเม็ดไปแล้วนะครับผมจึงมีอัตราข้อต่อรองนะฮะนิดหน่อยนะครับสำหรับแต้มแบบนี้นะครับโดยการโยนโคนเข้าไปนะฮะเพราะตัดกันออกมาแล้วจะไม่ได้ถึงกับว่าเสียโคน ไปกับเบี้ยอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าอย่างน้อยได้เม็ดมาแล้วนะครับตอนแรกๆนะฮะโอ้โหแล้วแบบเป็นแต้มที่ค่อนข้างที่จะตะลึงพอสมควรนะฮะโยนโคนมาแต้มนี้นะครับบุกเถื่อนนะฮะต้องใช้คำนี้เลยนะไม่ใช่แค่โหดแล้วเถื่อนมากนะฮะเดินนะครับโอ้โหร้ายจริงๆครับ โอ้โหดูครับ โคนอาจารย์ป่องต้องถอยนะฮะ เพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยถ้าแตกมาก็มีเสียวๆนะฮะถ้าแตกมาตำแหน่งนี้นะเพราะว่าอย่างน้อยถ้ากินโบ๊ะเข้าไปเนี่ย ฝ่ายสีดำกินกลับเข้ามาเป็นเบี้ยคู่นะครับกลายเป็นดำนะครับกลับมายึดได้นะฮะนึกออกไหมฮะกลับมายึดกลับนะทำให้ขาวต้องถอยร่นนะครับแล้วมี เมื่อเบี้ยตัวนี้เสียนะฮะก็จะมีตำแหน่งนี้อีกตำแหน่งนะครับที่เป็นแท่นนั่นเองนะครับผม ก็คือมาปิด ดำเนี่ยมาปิดแท่นตัวเองตรงนี้นะครับเป็นเบี้ยคู่นะครับและยังสร้างแท่นให้ตัวเองได้อีกนะครับแต้มนี้นะครับโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะครับผม ต่อไปนะครับขยันนะฮะไหนๆให้แล้วนะครับยืนคาเลยนะฮะจะกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมเสริมม้ามาอีกนะครับ คือตอนนี้ก็คือกำลังจะเบียดกลับมาบุกนะครับสำหรับฝ่ายดำนะฮะโอ้โหดูนะครับนี่คือแต้มระดับเซียนเล่นกันนะครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ต้องกลับมาป้องกันตัวนะครับโดยฝ่ายขาวนะครับเห็นม้าขึ้นมาแถวนี้อาจจะมามีมั่วได้นะฮะก็เลยต้องดึงเรือนะครับมารับไว้ก่อนครับ ม้า ดีดกลับไปที่ขอ7นะครับมีจังหวะลงที่ช่องนี้อีกนะครับที่กอไก่นะครับ เอาละครับแล้วขุนขึ้นมานะฮะขุนต้องอยู่กลับมาที่ปลอดภัยนะครับคือแถวนี้จะค่อนข้างปลอดภัยกว่านะฮะ และม้ามาแล้วครับ ขุนหลบมาเลยนะฮะทุกอย่างจะนิ่งนะครับ และเม็ดครับเสริมมานะครับโดยเซียนหนูทองนะครับ เรือนะครับของอาจารย์เซียนป่องหลบมาที่ชอ2นั่นเองนะครับน่าจะมาผูกเบี้ยตัวนี้นะครับผมในอนาคตนะครับ และเรือนะฮะลงมากวนใจอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเซียนป่อง ปรับเรือนะฮะโอ้โหเป็นไงครับตอนนี้เดิน จังหวะนี้ค่อนข้างที่จะสนุกนะครับเดินจังหวะสนุกเห็นไหมฮะโคนยังแอนโชว์อยู่เลยครับผมก็คือให้แล้วให้เลยนะครับ ไม่มีการถอนทิ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้โหแล้วต้องหลบเบี้ยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับขึ้นขุนแล้วนะครับโดยฝั่งสีดำนะครับ และเบี้ยนะครับไต่ขึ้นมายันไว้นะไม่ให้โคนขึ้นมาอีกดอกหรือม้าขึ้นมาตำแหน่งนี้ได้อีกนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับจำเป็นต้องเอาเบี้ยนะครับยันไว้ไม่ให้ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ และเรือมาครับ โอ้โหแล้วซ้อนเรือตำแหน่งนี้ยังคิดไม่ออกเลยนะว่าจะโจมตีแบบไหนอีกนะเดี๋ยวต้องไปดูนะครับผมตำแหน่งนี้นะครับ และเรือนะครับก็มาผูกโคนไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับโดยเซียนป่องนะครับ เรือแตะมาที่ ยอ3นะครับเพื่อที่จะกินเบี้ยอีกนะครับโอ้โหตำแหน่งนี้นะครับจะต้องมีการต่อเรือกันไหมเดี๋ยวต้องไปดูนะครับ ไม่ต่อครับผมอาจารย์เซียนป่องนะครับเลือกที่จะนำเรือมาซ้อนที่โคนนะครับผม ก็ อาจจะมีการเปิดมีอะไรกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปดูต่อ โอ้โหแล้วดูครับ คือหลบตำแหน่งนี้ไม่ใช่แค่จับเบี้ยนะฮะลงมาก่อกวนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการมาจับกินม้านะครับทั้งสองตัวนะครับ โอ้โห จำเป็นที่จะต้องขาวนะครับเซียนป่องจำเป็นต้องมาผูกม้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะและม้าตอนนี้นะครับขยับไม่ได้นะครับขยับโคนหายทันทีนะฮะเรียกได้ว่า กลับมาบุกเฉยเลยนะครับสำหรับเซียนหนูทองนะครับ นะแล้วหลบเรือสักทีหนึ่งนะครับมาจับจุดอ่อนนะครับเบี้ยตัวนี้นะครับ คิดว่าในอนาคตนะครับอาจจะมีหลุดนะครับ และเซียนป่องเลือกที่จะขยบขุนทีหนึ่งนะครับเพราะว่า ดูเชิงนะครับ และกินเข้าไปเลยครับผมโดยเซียนหนูทองนะครับผมเอาแล้วครับตอนนี้ได้เบี้ยมา1ตัวแล้วนะฮะ เอาแล้วตอนนี้ก็เป็นเซียนป่องนะครับที่เริ่มต่อเรือทิ้งนะครับเป็นการปลดอาวุธนะครับผมเป็นหลักการปลดอาวุธนะฮะถ้าเกิดโดนบุกหรือโดนอะไรอยู่นะฮะ ควรจะตัดอาวุธหนักทิ้งนะครับ เอาละครับเราเริ่มตัดกันแล้วครับ โอ้แล้วเซียนหนูทองลงมาจับอีกนะครับผม เอาละครับแล้วเซียนป่องนะครับเลือกที่จะเอาคองนะครับผมที่ชอนะฮะชอช้างนะครับตอนนี้เอาแล้วตอนนี้นะฮะก็ เป็นเซียนหนูทองนะครับที่เดินเบี้ยนะครับมาเพื่อที่จะเอาเรือออกนะครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วเซียนป่องขึ้นมาไล่เรือครับตามแผนฮะยังไงก็ต้องเอาเรือออกครับผมตอนนี้มันเดินมาต่อกันแล้วนะครับ คือถ้าเกิดขาวกินเข้าไปนะครับ ฝั่ง เซียนหนูทองนะครับผมจะกินเข้ามาไล่ม้าอีกนะครับและได้หงายเลยนะครับ แต้มนี้เซียนป่องต้องไม่กินครับ นะครับเซียนป่องที่จะหลบมาจับเบี้ยนะครับแทน และเอาแล้วจังหวะนี้นะครับ โดย อาจารย์เซียนหนูทองนะครับผมทำการโยนโคนเข้ามาไม่กินดีนักนะฮะก็เลยได้จังหวะนะครับได้ถลุงโคนขึ้นมานะเพราะว่าตัวนี้ขาดอยู่นะครับ ก็เริ่มแลกหมัดกันแล้วครับตอนนี้ แล้วจำเป็นต้องกินครับผมก็เรียกได้ว่าอาจารย์ป่องค่อนข้างใจเย็นมากนะผมที่ยังไม่กินโคนแต้มนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ ก็ยืน เอาทรงเบี้ยเอาทรงหมากไว้ก่อน แล้วกินกันนะครับจังหวะนี้กินกันหมดครับ นะแล้วเซียนป่องเลือกที่จะแทงโคนนะครับไล่ม้าก่อนนะครับจังหวะนี้ ม้าดำหลบไปนะครับและตอนนี้ขาวเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเป็นฝั่งสีขาวนะครับที่กลับมานะฮะกลับมาได้เข้าทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอ้โหเป็นไงครับสำหรับ เกมเซียนนะฮะตอนนี้มีการแบบแลกกันไปแลกกันมาอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ฝั่ง ของอาจารย์ป่องนะครับกลับมานะฮะกลับมาได้เข้ากับทำแล้วนะครับตอนนี้ จับนะครับเอาม้ามาจับเบี้ยนะครับที่ขอไข่นะครับ ฝั่งเซียนหนูทองจำเป็นที่จะต้องผูกไว้นะครับโดยใช้ม้านะฮะ จอ7นะครับไปที่คอ8นะครับและอาจารย์เซียนป่องค่อยๆกินทีละตัวแล้ว สังเกตดีๆนะครับตอนนี้นะครับเป็นฝ่ายขาวนะครับที่กลับมาดีนะฮะกลับมาสูงนะครับผมโอ้โหนะครับค่อนข้างมันนะเกมนี้มันมากนะครับ และเซียนหนูทองนะครับขยับเรือมาลุกเอาจังหวะทีนึงนะครับ จากนั้นเนี่ยแทงเม็ดครับผมแทงเม็ดเข้ามาค่อมเลยนะครับ ก็ น่าจะได้โคนนะครับได้โคนไปนะครับ ใช่นะครับผมก็ เซียนป่องนะครับเอาโคนกินเข้าไปนะครับและ เซียนหนูทองนะครับเอาม้ากินโคนเข้ามานะ และตำแหน่งนี้นะครับ เซียนป่องนะครับเลือกที่จะเอาเรือนะครับบุกเลยนะครับโดยการไปกดนะครับโคนนะฮะ ขุนดำนะครับก็หลบมาผูกโคนนะครับผม และเรือนะครับเห็นว่าม้าลอยอยู่นะครับลงไปจับม้าอีกสักทีหนึ่งครับเพราะว่าถ้าม้าหลุดเนี่ยเบี้ยตัวนี้หลุดเนี่ย ขาวยกแผงนี้ไปหงายนี่หนักเลยครับ ก็เลยต้องทำการปิดนะครับโดยเซียนหนูทองนะไม่ให้มายุ่งกับม้าตัวนี้นะครับ และตอนนี้ลอยเบี้ยมาแล้วนะครับเพื่อที่จะทำการหงายตรงนี้นะครับผม มาดู เซียนหนูทองนะครับผมว่าจะเดินยังไงต่อนะฮะ เซียนหนูทองผมไม่สนครับกินเลยนะฮะคือตัวละครค่อนข้างที่จะตัดทอนกันทีละตัวแล้วนะฮะเริ่มไม่กลัวแล้วนะครับ และเซียนป่องนะครับขอจังหวะลุกหนึ่งทีนะครับให้ขุนเสียหลักครับ และเลือกที่จะเดินขุนนะครับเบียดเข้ามากลางกระดานเลยนะครับเรียกได้ว่าน่าจะ อยากจะปิดฉากให้ได้ไวๆนะครับดูจากตำแหน่งแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ยึดตำแหน่งได้เยอะพอสมควรครับ และม้าหลบไปที่ก4ครับ โดย เซียนหนูทองนะครับ เอาละครับแล้วดันเบี้ยมาฮะหวังว่าถ้ากินเข้ามาเนี่ยมีม้าซ้ำเข้าไปอีกนะครับโคนตำแหน่งนี้จะขาดทันทีนะครับถ้าเบี้ยกินเข้ามานะฮะ เซียนหนูทองจึงเลือกที่จะเดินโคนนะฮะขึ้นมาผูกไว้นะครับนิ่งๆไว้ก่อนนะครับจังหวะนี้นะครับ และเซียนป่องครับผมเลือกที่จะกระโดดมานะครับมาตีลุกที่ขอ8ครับ จากนั้นนะครับเซียนหนูทองหลบขุนมาทีหนึ่งครับ เซียนป่องเลือกที่จะลุกอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะทำให้ขุนนะครับเสียตำแหน่งให้ได้นะจะเอาความได้เปรียบนะครับตำแหน่งนี้ตอนนี้หงายไม่ได้นะครับสำหรับเซียนป่องนะเพราะว่าม้าได้หลบมากันหงายเรียบร้อยแล้วนะฮะ และกลับไปที่เดิมครับผม เซียนป่องจึงลองถามดูอีกทีนะฮะ และกลับมาที่เดิมครับ เซียนป่องลุกอีกครั้งหนึ่งครับ และเซียนหนูทองเลือกที่จะเดินเหมือนเดิมครับผมก็ น่าจะเข้าทำกันไม่ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับจึงทำให้ เลือกที่จะยอมเสมอกันไปนะครับสำหรับเกมนี้โอ้โหเป็นไงบ้างครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็เรียกได้ว่า ดุดันครับเถื่อนมากนะครับผมสำหรับ เซียนหนูทองนะครับแล้วก็เซียนป่องนะครับที่เดินค่อนข้างเฉียบคมพอสมควรเหมือนกันเลยนะฮะก็เป็นคนที่ใจเย็นนะครับ ใจเย็นมากนะทำให้หมากเนี่ยไม่ได้เสียอะไรมากนะครับผมแล้วก็กลับมาได้เปรียบอีกครั้งด้วยนะครับผมแล้วก็กลายเป็นเกมเสมอกันไปนะครับผม โอเคครับผมไปขอบคุณสปอนเซอร์ฮะ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ คาเฟอีน อาหารเครื่องดื่ม และกาแฟพรีเมี่ยม
บริษัท 3A Instrument จำกัด จำหน่ายอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ครบวงจร และชมรมคนรักหมากรุกท่าอิฐ โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคู่วันนี้นะครับบิ๊กแมตช์วันนี้นะครับผมก็คือเซียนป่องนะครับพบกับเซียนหนูทองนั่นเองนะครับผม เกมหน้านะครับผมจะเป็นใครนะหรือว่าจะเป็นเซียนท่านเดิมนะฮะแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม ส่วนใครนะครับที่อยากดูเกมของใครอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมโอเคนะครับผมไปแล้วนะครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ